โฆษกรัฐบาลแจ้งชัดประกาศด่วนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะคะ ซึ่งในส่วนของครม.มีการไฟเขียวอนุมัติในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมด 4 เดือน นอกจากนี้ค่ะมีการแถลงรายละเอียดที่ชัดเจนมากเลย ช่วยเหลืออย่างไร ช่วยเหลือแบบไหน เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับวันนี้วันที่ 5 เมษายนฤดูร้อนอย่างเต็มที่นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นก็มีเป้าหมายครับว่าราคาค่าไฟเนี่ยปกติอยู่ที่ประมาณ4บาท15 สตางค์เนี่ยลดลงมาต่ำกว่านี้ได้ไหมก็มีเป้าหมายในที่ประชุมครม.ครับแล้วก็อนุมัติในหลักการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องไปดูครับว่ารายละเอียดจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวรองจิ๊บศศิการก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับไปดูเรื่องของไฟฟ้ากันบ้างครับทุกวันนี้เราจ่ายค่าไฟกันอยู่ที่4บาท15 สตางค์ท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีก็เคาะในที่ประชุมครม.ครับบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันลดต่ำกว่า4บาทหน่อยได้ไหมตั้งเป้าเลยครับไม่อย่างนั้นคนเราทำอะไรชีวิตไม่มีเป้าหมายนายกรัฐมนตรีเคาะครับอยู่ที่3บาท99 สตางค์ก็ให้ทำได้ภายใน1เดือนนะครับรัฐมนตรีพลังงานก็ต้องไปดำเนินการครับฟังเรื่องนี้จากรองจิ๊บนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีศศิการวัฒนจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมกับข่าวดีในเรื่องของพลังงานที่จะช่วยลดค่าครองชีพของทุกๆคนค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีมติปรับลดเงินส่งเข้ากองทุนส่งผลให้ราคาน้ำมันทั้งเบนซินและดีเซลนะคะลดลงรวม1บาทต่อลิตรค่ะในขณะที่ก๊าซหุงต้มนะคะรัฐบาลก็ตรึงราคาไว้ที่423บาทต่อถังขนาด15กิโลกรัมต่อไปอีก3เดือนค่ะ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะเรามีข่าวดีเรื่องพลังงานจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบการกำหนดอัตราค่าไฟฟ้าเป้าหมายสำหรับรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2568 ไม่เกินหน่วยละ 3.99 บาทของกระทรวงพลังงานค่ะและให้กระทรวงพลังงานร่วมกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคณะกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาแนวทางให้อัตราค่าไฟฟ้าเป็นไปตามเป้าหมายดังกล่าวค่ะรวมทั้งศึกษาและเสนอแนะแนวทางที่เหมาะสมในการปรับโครงสร้างราคาพลังงานและแนวทางการบริหารต้นทุนการผลิตไฟฟ้าโดยไม่ต้องขอรับเงินอุดหนุนงบประมาณจากภาครัฐนะคะและให้เสนอไปยังคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก่อนดำเนินการต่อไปค่ะ พูดง่ายๆนะคะก็คือให้ศึกษาและนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาสัญญารับซื้อไฟฟ้า adder และ Feed in Tariff ค่ะรวมทั้งหาแนวทางแก้ไขปัญหาค่าความพร้อมจ่ายและสัญญาอื่นๆที่มีเงื่อนไขที่ทำให้รัฐเสียเปรียบค่ะสรุปสั้นๆนะคะขณะนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้าปรับโครงสร้างพลังงานอย่างจริงจังค่ะน้ำมันถูกลงก๊าซธรรมชาติก๊าซหุงต้มก็ไม่ได้ขึ้นราคานะคะส่วนค่าไฟก็ปรับลดตามเป้าหมายค่ะทุกมาตรการมุ่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมค่ะเราเข้าใจดีนะคะว่าค่าครองชีพเป็นเรื่องสำคัญค่ะรัฐบาลจึงเร่งรื้อลดปลดสร้างค่ะรื้อระบบราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่เป็นธรรมลดภาระค่าพลังงานของประชาชนปลดพันธนาการน้ำมันแพงและสร้างระบบราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นธรรมและยั่งยืนผ่านระบบ SPR ค่ะโอกาสหน้านะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้า SPR คืออะไรค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมั่นใจค่ะว่ารัฐบาลจะอยู่เคียงข้างประชาชนดูแลราคาพลังงานให้เหมาะสมเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับความเป็นธรรมในเรื่องพลังงานอย่างแท้จริงค่ะ
ท่านผู้ชมครับในวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนนี้เตรียมตัวเดินทางกันหรือยังครับออกไปต่างจังหวัดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็รับทราบในการไม่เก็บค่าผ่านทางทางยกระดับบูรพาวิถีและก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกนะครับที่เส้นบางพลีสุขสวัสดิ์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายนครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับติดตามรับชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าได้ทางทุกช่องทางดูย้อนหลังเพียงคีย์คำนี้เข้าไปใน Google Search นะครับท่านก็จะเห็นเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับขอขอบคุณ NBT นะครับรับชมได้ทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่ากันเถอะแล้วก็วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าที่มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผ่านมาตรการในการลดค่าไฟฟ้านะคะ และนอกจากนี้ค่ะความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนประเทศไทยตอนนี้ อยู่ในสภาวะในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของแผ่นดินไหวด้วย จะมีผลกระทบในเรื่องของการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 3 เฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ชัดเจนในประเด็นนี้ได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กลไกของเราก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเม็ดเงินที่มีอยู่150,000 ล้านสุดท้ายมันก็ต้องลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะช่วยประคับประคองเรายังตั้งเป้าตามเดิมคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3% ได้ ขอบคุณครับในระยะสั้นเนี่ยมันมีนะครับแต่ในระยะยาวระยะกลางเนี่ยมันไม่มีผลกระทบมากนักนะครับยกเว้น sector บาง sector อย่างเช่นเรื่องของ บ้านแล้วก็โดยเฉพาะคอนโดเนี่ยอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของความมั่นใจของผู้ซื้อบ้างนะครับแต่ว่าผลกระทบเชิงเศรษฐกิจที่มีนัยสำคัญในระยะยาวยังไม่เกิดครับ หากมีความจำเป็นเราก็ดำเนินการได้
อย่างไทยไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวเงี้ยจะใช้เกณฑ์อะไรเยียวยา
ก็ต้องไปดูเกณฑ์เก่าไงครับที่เรียนเมื่อสักครู่คือไปดูของเก่าว่าอย่างเช่นตอนสึนามิเราช่วยอย่างไรอย่างเช่นตอนน้ำท่วมเราช่วยอย่างไรในกรณีต่างๆแล้วก็ดูความเหมาะสมอีกครั้งครับ ยังไม่มีตัวเลขออกมาครับแต่ว่ามีการประเมินผลกระทบออกมาในภาพใหญ่ละว่ามันมี sector ไหนบ้างแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับแต่ว่าโดย ภาพรวมแล้วเนี่ยระยะ กลางระยะยาวเนี่ยไม่มีผลกระทบ น่าจะไม่มีนัยยะขนาดนั้นอาจจะมีบ้างแน่นอนแหละมันปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่า กลไกของเราก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเม็ดเงินที่มีอยู่150,000 ล้านสุดท้ายมันก็ต้องลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะช่วยประคับประคองเรายังตั้งเป้าตามเดิมคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3% ได้ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะ ในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ถึงพี่น้องประชาชนเฟส3เฟส4แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน อย่างไรรัฐบาลก็ยังคงวางไทม์ไลน์เดิมไว้นะคะ ว่าจะมีการแจกเงินในไตรมาสที่ 2 แล้วก็เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นรอคอยแล้วก็ติดตามการประกาศจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ